สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Line Rangers กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแจกรหัสฉลอง ห้าพัน Subscriber นะครับผม ช่องของผมก็เดินทางมาถึง ห้าพัน Subscriber เลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามาติดตามเข้ามาดูนะครับผม ขอบคุณมากจริงๆนะ ก็วันนี้ผมก็จะมาทำกิจกรรมฉลอง ห้าพัน Subscriber นะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นรหัสที่ผมจะแจกนะครับผม อ่า นะครับ ใครที่สนใจอยากเข้าร่วมกิจกรรมก็มีกติกาดังนี้นะครับผม หนึ่ง นะครับผม ให้คุณผู้ชมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเกม Line Rangers หรือว่าจะทำเป็นคลิป พี พี นะครับผม ที่จริงก็จะให้ทำเป็นคลิป พี พี นั่นแหละครับ แบบว่า อ่า เวลา อ่า ตัวละครเราใช้ skill อะไรประมาณเนี้ย เราก็ทำให้มันแบบมีเอฟเฟกต์อลังการให้มากขึ้น แบบว่าทำ ทำให้ผมแบบว่าว้าวได้อะไรประมาณนี้นะครับผม อะไรประมาณนี้ หรือว่าจะทำแบบตลกเฮฮาอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับผม แล้วแต่การตัดต่อของแต่ละคนเลยนะ ข้อที่สองนะครับผมก็ทักเฟซส่วนตัวผมมานะครับผม แล้วก็พิมพ์มาก่อนเลยว่าเข้า อ่า คลิปวิดีโอเข้าร่วมกิจกรรม ห้าพัน Subscriber นะครับผม แล้วก็ทิ้งลิงก์เฟซ อ่า ไอ้ ทิ้งลิงก์ อ่า ทิ้งคลิปวิดีโอไว้เลยนะครับผม แล้วก็ผมจะเอา ผมจะเข้าไปดูเองนะครับผม จะตัดสินแบบยุติธรรมที่สุดเนาะ แล้วก็ตัดสินในแบบสไตล์ผมนะครับผมว่าผมชอบแบบไหนนะครับผมก็ช่วยเคารพในการตัดสินใจของผมด้วยนะครับผม โอเค มีแค่นี้แหละครับ ก็กติกามีแค่นี้นะครับผม คือมันวัดกันที่การตัดคลิปวิดีโอ แล้วก็การทำของคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับผม ก็ยากหน่อยเนาะ เพราะว่ามันเป็นรหัสที่สวยนะครับผม มีทั้งริว มีทั้งบอสจระเข้ มีทั้งซันนี่รถเข็นห่านแม็กซ์นะครับผม อีกทั้งยังมี อ่า คอลลาโบต่างๆมากมายนะครับผมที่พร้อมจะปั้นเสมอนะครับ แล้วก็มีตัวที่เพียบพร้อมในการเล่น มีเงินสองล้าน มีเงินสองร้อยล้าน มีขนนกสามหมื่นกว่าๆ แล้วก็ อ่า มี อ่า อ่า พีพีก็พร้อมเล่น มีทั้งตัวก๊อป ตัวล้างอมตะ มีตัวบัฟอมตะ มีฮิวเลือดอะไรประมาณนี้ มีกันพายุด้วยนะครับผม ซึ่งเป็นรหัสที่พร้อมเล่นเลยนะครับ ก็อย่าลืมมาเข้าร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับผม ตอนนี้ก็มีกบดำกับกบม่วงเป็นสี่นะครับผม แล้วก็กบแดงมีอยู่ห้าตัวนะครับผม อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ห้องทดลองลับ ก็แค่นี้ครับผม ไม่มีอะไรมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ห้องทดลองก็อัพเต็มหมดแล้วนะ ส่วนกิลนะครับผมก็เป็นกิล Demon God ของผมเองนะครับ ใครที่ได้ไปก็ยกให้เลยนะครับผม เพราะว่ากิลนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยมีคนเข้าเลยนะครับผม โอเคเนาะ มา เดี๋ยวเรามารีวิวกัน รีวิวรหัสกันคร่าวๆแล้วกันนะครับผม โอเค มา ส่วนเกียร์นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนมากเป็นเกียร์ฟรีนะครับผมไม่ได้มีเกียร์อะไรเป็นพิเศษ นะครับ ก็สามารถอัพเลย แบบว่าตอนนี้ก็หาเกียร์ยากเนาะรหัสนี้ก็เหมาะเลยนะครับผมที่จะเอามา ทำเป็นเกียร์อะไรต่างๆ แบบต้องการหาค่าอะไรก็หาได้อะไรแบบนี้อัพเกียร์สบายๆนะครับ โอเคเกียร์ป้องกันก็ประมาณนี้ได้มีรองเท้าลีโอนาร์ดสองอันนะครับผม มีเกียร์เสื้อซันต้าหนึ่งอัน อาภรณ์ของเล่าปี่ด้วยนะครับ แล้วก็ที่เหลือเป็นเกียร์ฟรีเนาะ แล้วก็กระดิ่งทองคริสต์มาสนะครับผมในเครื่องแต่งกายมีแค่อันเดียวเนาะใส่ให้ริวนะครับผม ประมาณนี้เลย แล้วก็มีอ่า Lucifer Spear นะครับผมใช่ไหม Lucifer Spear นะครับผม อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับผมก็เกียร์ก็ค่อนข้างค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกบเหมือนเดิมดีกว่าผมเผลอไปกดก่อนนะครับผม โอเค กบดำมีสามตัวกบชมพูมีหนึ่งตัวนะครับผมกบแดงมีอยู่ห้าตัวนะครับผมซึ่งถือว่าสวยมากๆเลยนะครับเหมาะสำหรับการปั้นเนาะชิโนฮาระก็ยังไม่ได้ปั้นเป็น ultra นะครับผมก็ได้รับกบดำอีกหนึ่งตัวนะครับผมสเตตวิ่งก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับผมก็มาเล่นกันได้นะครับ ตัวก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม เห็นไหม คือ อ่ามีสลิงช็อตกันด้วยนะครับผม มีนารุมะมีโคนี่มัธยมสองตัวเลย มีสลิปเป็ดมี อะไรต่างๆอีกมากมายบาร์ตลกก็ยังมีนะครับผม แชมเปญฮิเมะอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ พร้อมที่จะปั้นเลยนะครับผมไปต่อได้ยาวเลยครับผมรหัสนี้ไปต่อได้ยาวๆเลยนะครับ โอเคก็สมบัติก็แน่นอนครับผมสไตล์ผมอยู่แล้วสมบัติครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับผมทุกด่านเลยนะแล้วก็เล่นถึงด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ แล้วนะครับผม ส่วน พี วี พี จบลีกสูงสุดเพชรสองนะครับผมถ้าใครขึ้นเพชรหนึ่งได้ก็จะได้รับรูบี้ไปเลยนะครับผมประมาณนี้ ส่วนเพื่อนนะครับผมมี สิบเก้า คนนะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้เชิญเอารูบี้หนึ่งร้อยรูบี้เลยนะครับผมก็สามารถเชิญได้เลยนะครับ puzzle ก็ยังไม่ได้เก็บนะครับผมส่วนหอคอยก็ยังไม่ได้ไต่นะครับสามารถมาไต่ได้เลยนะครับผม ส่วนทีมกบมีอยู่หนึ่งทีมนะครับผมซึ่งก็คือทีมนี้นะครับผม มีอยู่หนึ่งทีมเนาะแล้วก็มีตัวที่พร้อมจะทำเป็นทีมที่สองด้วยนะครับผม ก็ปั้นได้ยาวๆครับผมปั้นได้ยาวๆนะครับ โอเคส่วน พี วี ตอนนี้ก็อยู่ทองสองเนาะมีเพชรม่วงสองแสนกว่าๆ ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับการคร่าวๆเนาะ อ่ารายละเอียดรหัสนี้คร่าวๆนะครับผมก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆเนาะ โอเคเดี๋ยวมาเล่น พี วี พี ปิดท้ายกันดีกว่านะครับผม สักห้ารอบแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมก็มาเจอกับทีมนี้เนาะมีคาริสแม็กแล้วก็เรียวแม็กนะครับผม โอ้โหรู้สึกว่าเสียงแหบมากเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะอ่า อันนี้หรือเปล่านะครับผม โอเค เดี๋ยวมาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับผม รู้สึกว่าเสียงแหบมากเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะสงสัยอ่าเสลดติดคอนะครับผมก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ไปกันต่อเลยครับผมคูณสองไปเลย ก็ส่วน พี วี พี นะครับผมส่วนมากตั้งรับจะชนะนะครับผม ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไม P อ่า ไอ ดี นี้ถึงตั้งรับได้โหดจังเลยแบบ ผมไม่ต้องไต่ rank ก็ยังอยู่เพชรสามยืนเพชรสามได้เลยนะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าไต่อีกก็ขึ้นเพชรสองได้สบายๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเค ทีมผมก็เน้นถึกนะครับผมไม่ได้เน้น damage หนักๆเนาะ ส่วนมากจะเป็น damage สะสมมากกว่านะครับ โอเค เรียบร้อยครับผมรอบนี้ชนะไปเนาะ โดนซารี่ซารี่ผมก๊อปคาริสมานะครับผมเรียบร้อย ตอนนี้ซารี่ก็ยัง โอ พี อยู่นะเนี่ย โอเค เดี๋ยวรอบต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ทีมนี้ ทีมนี้ไม่น่าจะได้นะครับผม อาบาวไม่ได้ อ่าคิริวคิริวไม่ได้ได้เหมือนกันหรือเปล่า เออเดี๋ยวผมจะลองมา เดี๋ยวผมจะลองเล่นกับคิริวดูนะครับผมคิริวตอนนี้คือแบบ แต่ก่อนนี่มัน โอ พี มากเลยนะแบบตัวตัวติด meta แบบ ตลอดกาลเลยวันนี้ ไม่ใช่ตลอดกาลสิตอนนี้ก็ตก meta แล้วนะครับผม แต่ว่ามันก็ยังโหดอยู่นะ ผมบอกเลยว่าผมรับประกันเลยว่ามันยังโหดนะครับผม แต่ว่าต้องเป็นตัว hyper เนาะ ร่าง ultra ก็โหดเหมือนกัน แต่ว่ามันจะโดนแบบ มันจะใช้ความสามารถมันไม่ไม่ใช่สุด มันใช้ความสามารถมันไม่สุดเท่าไหร่นะครับผม ต้องเป็นร่าง hyper เนาะ โอเค ผมโดนก๊อปอ่ะ ขออันนี้ก่อนแล้วกัน ขอพัดไปก่อนแล้วกันนะครับผม โอ้โดนก๊อปอ่ะ <laughs> ผมโดนก๊อปคุณผู้ชมผมโดนก๊อปไม่เป็นไร แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม บอลจระเข้ผมก็อาศัยบอลจระเข้ทำให้คิริวตายเนาะ แล้วมันก็เห็นผลนะครับผม แล้วก็เรียบร้อย ชนะนะครับผม มีคิริวแบกนะครับผม คิริวมันยืนนานมากๆเลยนะ แต่ก่อนมันยืนนานกว่านี้อีกนะครับผม ถ้าเป็นร่าง hyper นะครับ มันโหดมากเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผม แต่ก่อนนะ เรียบร้อยครับผม แต่ตอนนี้ก็ยังโหดนะครับผม อ่า มิลิม อืม อ่า ดัส ผมไม่น่าจะสู้ไหว อ่า ทีมนี้แล้วกันนะครับผม ทีมนี้ น่าจะสู้ไหวสบายๆ คูณสองไปเลยแล้วกันนะครับ ก่อนจะถึง ห้าพัน ซับนะครับผมก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมจริงๆนะครับผม ผมก็ อ่าหลายคนก็ถามมาหลายคนก็คอมเมนต์เยอะมากเลยนะครับผมว่าเสียงพี่เป็นแบบนี้หรอทำไมเหมือนเสียงพูดไม่ค่อยชัดอะไรประมาณนี้ ซึ่ง ผมนะครับก็ ผมเป็นคนที่พูดน้อยอยู่แล้วนะครับผมบางแต่ละวันผมไม่พูดเลยบางบางวันผมก็ไม่พูดเลยนะครับผมอะไรประมาณนี้ ผมเป็นคนที่แบบพูดน้อยแล้วก็เป็นคนเงียบๆอะไรประมาณนี้นะครับผมในชีวิตจริงเนาะ และ YouTube ก็ทำให้ผมได้ฝึกการพูดด้วยนะครับผมอะไรประมาณนี้ทำให้ผมแบบกล้าพูดกล้าแสดงออกอะไรประมาณนี้ก็ เป็นจุดเปลี่ยนของผมเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณทั้งอ่าคุณผู้ชมแล้วก็ขอบคุณตัวผมเองด้วยที่พยายามมามากขนาดนี้นะครับผม โอเคเมริดัสอ่ะ ลองดูแล้วกันเอ้ยไม่ได้ผมไม่มีอ่าผมไม่มี damage ธาตุไฟนะครับผม ผมต้องสู้กับตัวแบบอ่าทีมนี้แล้วกันนะครับ หวังว่า หวังว่าจะมีคนหนาร่วมกิจกรรมเยอะเนาะ ถ้าไม่ร่วมกิจกรรมเยอะก็น่าจะตัดสินใจง่ายนะครับผม โอเค การทำคลิปวิดีโอนะครับผมการทำคลิปวิดีโออ่าในการร่วมร่วมกิจกรรมก็ อ่าต้องเน้นไปที่ ถ้าเป็นผมเอ้ยไม่ใช่สิจะมาบอกอะไรเนี่ย <laughs> โอเคไม่เป็นไรผ่านไปเถอะ ก็ อ่าส่งมาเลยนะครับผมที่เฟซเฟซส่วนตัวผมเลยนะทางแชทนะครับผมทางแชทนะก็ส่งมาเลยนะครับผมจะดูด้วยผมจะดูด้วยตัวเองนะครับผมส่งมากี่คนผมก็ดูด้วยผมก็จะดูหมดนะครับผมแล้วก็อาจจะเอามาขึ้นโชว์ก็ได้นะครับผมเอามาขึ้นโชว์ในคลิปวิดีโอทุกคนเลยนะครับผมที่ส่งเข้ามาเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ โอเคเนาะ กิจกรรม สี่พัน Subscriber ก็มีคนเข้ามาร่วมกิจกรรมเยอะมากๆเหมือนเดิมเหมือนเยอะมากๆเลยแหละครับผมซึ่งเยอะมากๆเลย ติดคำว่าเยอะมากๆอีกแล้วโอเค กิจกรรม ห้าพัน ซับไม่รู้ว่าจะเยอะหรือเปล่าผมก็หวังว่ามันจะเยอะอยู่นะ อยากให้ทุกคนร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับผม โอเค อ่าลองทีมนี้แล้วกันนะครับผม ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับผมมัน ดีใจมากๆด้วยนะผมผมดีใจมากๆด้วยที่ถึง ห้าพัน Subscriber ก็ครึ่งหมื่นแล้วนะครับผม เป็นเป็นอีกหนึ่งก้าวแรกที่ผมจะต้องทำให้ดีที่สุดนะครับผมในการทำ YouTube ช่องนี้ให้ดีที่สุดนะครับ ผมพูดวกวนวกไป ผมพูดวกไปวกมาอีกแล้วไม่รู้ว่าคลิปนี้เป็นอะไรนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะถ้าผมพูดไม่รู้เรื่องนะครับผมคลิปนี้ผมแบบ วกวนวกมาอีกแล้วอ่ะ โอเค Yes อื้อหือทีมเขาถึกมาก โอเค บาวนั่นเป็นคนฝึกหัดแบกมากๆเลยนะทีมเขานะครับผม ส่วนผมก็เน้นทีมถึกนะ โอเค let's go สู้เขาสู้เขา ที พี ทีมนี้ก็รู้สึกว่าจะสบายๆนะครับผม ถ้าไม่เจอ damage เอ้ย ถ้าไม่เจอ damage ธาตุไม้หนักๆเนาะ ทีมผมจะเป็นเน้นที่ธาตุน้ำมากกว่านะ ทีมผมมีแต่ธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ธาตุไม้ไม่ค่อยมีธาตุไฟเลย ผมก็เอาแค่บาร์บีคิวมาเป็น damage ธาตุไฟ ซึ่งมันเป็น damage ที่น้อยนิดมากๆเลยนะครับผม ถ้า max ก็น่าจะแรงกว่านี้อยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาประกาศให้ทราบว่ามีกิจกรรม ห้าพัน Subscriber อยู่นะครับผมก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับผม ก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยที่อ่าติดตามผมมาโดยตลอดกดไลค์แล้วก็อ่าเข้ามาดู stream หรือว่าเข้ามาดูผมทุกคนเลยนะ ขอบคุณมากๆครับผม ก็ถ้าผมผิดพลาดอะไรก็สามารถติเตียนได้เลยติติติเตียนนะติเตียนได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย